สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคืนนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับ ดึกๆเหมือนเดิมเนาะ ปกติเวลาปกติผมนะครับ ก็ ผมทำงานก็เลิกมา สองทุ่มครึ่งนะครับ มา ถึงก็มาทานข้าวนะครับ ก็ ทานข้าวก่อน ทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ยังเหลืออาบน้ำนะครับ ก็จะได้พักผ่อนเนาะ สำหรับคืนนี้นะครับก็ ผมจะเอาชุดเด่นบนมาให้ท่านดูนะครับ ว่า แต่ละสูตร เด่นตัวไหนบ้างนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาจับชุดคู่โต๊ดให้นะครับ สำหรับคืนนี้ก็ดูชุดเด่นบนไปก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ก็ทนดูอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ผมยังไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้ผมยัง สั่งขากล้องมาอยู่นะครับ ตัวเป็นตัว ติด ขากล้องติดกับโต๊ะนะครับ เพื่อที่เวลาทำวิดีโอ ให้ทุกท่านดูจะได้ เห็นชัดเจนนะครับ จะได้มีการเขียนการคำนวณได้นะครับ แต่อันนี้มัน ใช้ขากล้องตัวเล็กนะครับ มัน ไม่เหมาะสมนะครับ เวลาเราจะเขียนตัวเลขเขียนอะไรเงี้ยมันจะไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า ขากล้องชุดนั้นมาแล้วก็คงจะได้เห็นการคำนวณนะครับ ว่าผมคำนวณเลขยังไงนะครับ จับชุดยังไง ก็คงไม่เกินอาทิตย์หน้านะครับ คงก่อน ถึงวัน หวยออกนะครับ ก็ ก่อนจะมาดูชุดเด่นบนนะครับ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็โปรดใช้ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี แล้วก็ ผมขอฝากทุกท่านนะครับ ให้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อ จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปอะไรต่างๆนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมลงให้นะครับ ส่วนชุดสรุปล่างนะครับ ผมก็ลงให้แล้วเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ ฟันวิ่งให้แล้วนะครับ แล้วก็เน้นตัวเด่นให้นะครับ2ชุดนะครับ ก็ เล่นตามกำลังอย่างมีสตินะครับ ก็ไปหาจับจองลอตเตอรี่กันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เด่นบนจะมี ตัวไหนบ้างนะครับ เด่น10หน่วยบนนะครับสูตรนี้นะครับผมใช้มา ก็ จะเข้า2ปีแล้วนะครับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับก็เพิ่ง มีหลุดไป2งวดนะครับที่ผมจำได้นะครับสูตรนี้ ถือว่าเดินดีมากนะครับ เด่น10หน่วยบนนะครับ งวดนี้ก็จะเด่น57082นะครับเด่น10หน่วยบน ก็เอาไปพิจารณานะครับ ว่าท่าน ถูกใจหรือเปล่านะครับแล้วก็ เอาไปจับดูกับของท่านอื่นนะครับถ้าท่านอื่นให้10หน่วยบนมาก็เอาชุดนี้ไปจับดูนะครับว่ามันจะออกมาตัวไหนหรือว่ามันจะชนตัวไหนนะครับ ต่อไปนะครับ เด่นบนสูตร C นะครับสูตรนี้นะครับก็จะเห็นหลายท่านใช้นะครับ ก็รวมถึงแอดหมูป่านะครับแอดหมูป่าก็ใช้สูตรนี้ ก็ ผมเห็น ว่าเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ ก็เลยมาลองแกะสูตรดูนะครับก็ผลออกมาก็ได้สูตรนี้มานะครับแต่งวดที่ผ่านมานะครับเพิ่งหลุดนะครับหลุดเป็นงวดแรกนะครับ ก็ คาดว่านะครับงวดนี้คงไม่หลุดนะครับ คงจะเดินต่อนะครับแต่ถ้า มันหลุดนะครับก็ต้องหาสูตรใหม่มาเสริมนะครับ อันนี้นะครับ สูตรนี้ ให้เน้นไปที่10หน่วยนะครับ10หน่วย นะครับชุดนี้นะครับกับชุดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับสังเกตดีๆนะครับ มันจะชนตัวมันจะมีตัวเลขที่ชนกันอยู่นะครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับ อันนี้ก็กลับ ท่านก็ ย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับว่ามันชนตัวไหนนะครับหรือว่าหากระดาษปากกามาจดไว้นะครับ เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาจับชุด คู่โต๊ดให้อีกทีนะครับเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสูตรต่อไปนะครับ สูตรเด่นบนสูตร A นะครับ สูตรนี้ก็เดินดีเหมือนกันนะครับ ก็ งวดที่ผ่านมาก็6912ครับก็ออก068นะครับก็ผ่าน งวดที่ผ่านมาก็น่าเสียดายนะครับตัวที่ชนนะครับที่ผมจับชนมันไม่มานะครับมันมาตัวต่างเลยนะครับ มาตัวเลขที่ไม่ชน เนาะ อันนี้ก็ เดี๋ยวงวดนี้เราจะมาดูอีกทีว่า เราจับชนมันจะ มาตัวชนหรือจะมาตัวต่างอีกทีนะครับ ก็ พิจารณาเอานะครับ สูตรต่อไปนะครับ เด่นบนสูตร B นะครับ สูตรนี้ก็ มักจะมา10หน่วยเหมือนกันนะครับสูตรนี้ อันนี้ก็เดินดีนะครับ อันนี้ผมก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับยังเดินดีนะครับไม่หลุดเลยนะครับ ท่านชอบท่านก็ เก็บเอาไปใช้นะครับแคปเอาไปใช้ได้เลยนะครับแคปเอานะครับ ก็เดี๋ยว รออุปกรณ์ผมก่อนนะครับผมจะมาเขียนให้ท่านดูนะครับจะมาคำนวณให้ท่านดูว่ามันคำนวณยังไงนะครับ แคปนะครับ สูตรต่อไปนะครับ สูตรเด่นบนนะครับ ชุดนี้นะครับ เน้นไปที่110นะครับ ก็สังเกตนะครับตั้งแต่งวดที่ออก750นะครับ เลขเด่นที่ได้นะครับ7906นะครับมา2ตัวเลยนะครับ ก็7ก็มาหลักร้อยนะครับ0มาหลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็ผ่านนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาก็1340นะครับ งวดต่อมานะครับก็ออก475นะครับ ก็4อยู่หลักร้อยนะครับ ก็ถัดมาก็7906นะครับ เลขออก935นะครับ9อยู่หลักร้อยนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับ2451นะครับ ก็ออก171นะครับ1อยู่หลักร้อยและหลักหน่วยนะครับ มาดูแล้วก็งวดถัดมานะครับออก372นะครับ4673นะครับ มาทั้ง10มาทั้งร้อยเลยนะครับตัวนี้งวดนี้นะครับ แล้วก็ งวดต่อมาออก037นะครับเลขเด่น1340นะครับอันนี้ก็ มาทั้งร้อยมาทั้ง10นะครับ สังเกตนะครับมันจะมาบางทีจะมา2ตัวนะครับมา2ตัวจะบ่อยมากนะครับ อย่างงวด761นี่ก็มา7กับ6เลยนะครับ แล้วก็มางวด258นะครับ ก็มา2กับ5นะครับ แล้วก็ <coughs> งวด235นะครับอันนี้จะมาตัวเดียวนะครับก็4673เลขเด่นนะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเด่น1340นะครับ เลขออก068นะครับ0ก็มาหลักร้อยนะครับส่วนงวดนี้นะครับ เด่น8017นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูอีกทีนะครับว่าผมจะจับชนยังไงนะครับอันนี้เด่น110นะครับเน้นไปที่110เนาะ ต่อไปนะครับ เป็นเด่น110หน่วยนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับที่ผม เอามาเสริมนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีเหมือนกันนะครับ งวดที่ผมใช้ทดลองนะครับจะเป็นงวด761นะครับ อันนี้ดูดีๆนะครับจะเน้นมาหลักร้อยนะครับสูตรนี้ งวดที่ออก761นะครับก็6801นะครับ ก็ อันนี้ก็มาหลัก10กับหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับก็จะเป็น0245นะครับ อันนี้ก็มา2กับ5เลยนะครับ มา2ตัวนะครับ แล้วก็งวดออก235นะครับก็มา3กับ5นะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ068มาตัวหนึ่งนะครับ0245นะครับ งวดนี้นะครับก็ได้ตัวเดิมนะครับ0245นะครับ ไม่แน่นะครับถ้าเราจับดีๆนะครับจับตัวชน ถ้ามันมานะครับงวดนี้ คาดว่า3ตัวตรงอาจจะมาก็ได้นะครับหรืออาจจะมา3ตัวโต๊ดนะครับที่ผมจับให้เนาะ ก็เราดูรอชมนะครับพรุ่งนี้ว่าผมจะจับยังไงนะครับ หมดแล้วนะครับสูตรเด่นบน ส่วนสูตรอื่นนะครับมันเยอะเกินนะครับผมยังลงให้ชมไม่ได้นะครับก็ สูตรบนนะครับ3ตัวบนจะใช้เยอะหน่อยนะครับก็ตามที่ผมเคยแจ้งไว้ว่ามี200กว่าสูตรนะครับ ก็อันนี้ผมก็คัดแค่ สูตรที่มันเดินดีมาให้ชมนะครับ สูตรที่มันยังไม่หลุดนะครับ มาให้ท่านชมมาให้พิจารณานะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็ ผมก็ต้องขอลาไปเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ฝาก กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่างน้อยนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์หลายท่านนะครับผมก็ดีใจนะครับยังมีคนติดตามผมเยอะอยู่นะครับ ยังมีคนมาให้กำลังใจนะครับ ก็เหมือนที่ผมว่านะครับผมให้แบบ ให้ท่านด้วยใจให้ฟรีๆนะครับผมไม่ได้เรียกร้องอะไร อันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับฝันดีครับผมสวัสดีครับ